ด่วนค่ะเขมรส่งทหารเข้ามาพรึบเตรียมเปิดฉากปะทะกับคฝ.ไทยค่ะ ด่วนเลยค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะเพจ Army Military Force ค่ะรายงานสถานการณ์บริเวณบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วที่กำลังมีเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขมรนะคะถืออาวุธครบมือมาเดินใส่ทหารไทยเนื่องจากว่าไม่พอใจนะคะที่จะให้มีการออกจากพื้นที่ประเทศไทยออกไปนะก็มีการเข้ามาประท้วงกันแถมยังมีการผลักแล้วก็ดันทหารไทยจนล้มให้ทหารไทยออกจากแผ่นดินไทยซะงั้นค่ะ
អាថយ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 ជួយឡាជួយសៀបងប្អូនជួយឡាជួយសៀវាអាងអាវុធគម្រាមប្រជាពលរដ្ឋវាអាងអាវុធវាអាងអាវុធវាអាងអាវុធការពីវាអាងអាវុធវាអាងអាវុធវាអាងអាវុធបងប្អូនជួយឡាជួយសៀបងប្អូន
และล่าสุดเหตุการณ์ตรึงเครียดอย่างมากเลยคุณผู้ชม มีทหารเขมรค่ะปิดหน้าปิดตามายืนตั้งแถวประจันหน้ากับกองกำลังบูรพาและก็ตำรวจควบคุมฝูงชนสภ.จังหวัดสระแก้วของไทยที่ชายแดนบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วทหารเขมรเรียกร้องให้ชาวบ้านไปอยู่ด้านหลังคราวนี้ทหารกัมพูชาออกหน้าเองค่ะหลังจากที่ให้ประชาชนออกหน้าจนสถานการณ์เป็นตามที่หวังแล้วนะคะทหารกัมพูชาก็เลยทำทีออกมาปกป้องชาวบ้านเขมรแต่จริงๆแล้วยืนบงการอยู่ข้างหลังตั้งแต่แรกเพื่อหวังผลให้สถานการณ์เป็นแบบนี้หรือไม่ไปชมคลิปกันค่ะ